บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายณัฐพล ติรัตนภัทร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอทวยเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคันจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมกทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะรัตเชจันตลิเขวิมาเนทีเปสุ ทีเปรัตเถจคาเมตลุวะคหเนเคหวัตุขิเขเตภุมาจายันตุเทวาชละทะระวิสเมยัคขคันธปนาคาตินตาสิตเก สันติเกยังมุนิวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโร สุนันตุธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโส เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสัต ภิกขุสังเคนะสิทธิงปจมัตติหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกาธตุหิเทวตาเยปุเมนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจาอัตโขจตุนังสุทาวาสิกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกาธตุหิเทวตาเยปุมเยนะสันนิปติตาโหติ เทวตาเยปุมเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัจจะยานุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามันติอัตโคตาเทวตาเสยะทาปินามะภรวาปุริโสสัมมิชิตวาภาหังภาษาเลยะ ภาษาลิภาษาเลยะภาษาลิต ภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควันโตปุระโตปาตุระหสุงอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทัสุงเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมัยโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมังหะอิมังธรรมสมัยัง ทักขิตาเยวะอัปปลาทิอัปปลาชิตสัคติอัตโขอปปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตันตละภิกขโวสมาทะสุงจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิขเหตวะอิทะลิยานิลคติปฏิตาติอัตโขอปปลาเทวตาภควันโตสันติเก อิมังคาถังอาภาสิเชตะ อิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริทังอิทะขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคัตถาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิปหายะเทวมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขอปลา อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูมิเยนะภิกขเว ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหสุสติตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปริมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยะธาปิมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอานาคตมัทนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปริมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยะธาปิ มยะหังเอตละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัมมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกมนุกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมสาสุนทาวิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิยะกปิละวัฏเวเตสันมายา วเนกปิละทเวตะโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตะมะขถุงสตะสหสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานะมะขถุงอเปเก นันตมะคะถุงทิสาสัพพาพุชาหุงตัจจะสัพพังอภิยายะภวะขิตวาจกุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังคิตยสามิคิลหิอนุปุพโสสตะสาสาวยขากุมารกปิละทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุณังสมินติงวนาชสาหสาเหมวตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุณังสมินติงวนาสาตาขิลาติสาสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโต อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุณังสมินติงวนังอิเจเตโสลาสาสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุณังสมินติงวนังเวสามิตตาปัจจสัตตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุณังสมินติงวนังกุมพิโลราชาเคโกเวปุระสะนิเวสนังพิญโยนังสัตตะสห สัง ยักขานังปริรูปาสติกุมพิโลราชาเอโกโสปาขาสมินติงวนาปุริมัจจทิสังราชาตถรโถภาษาสติคันธพนาอธิปติมหาราชามหาราชายสติโถพุตตาปิตสะภาโวอิทัมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัตติโนโมทมานาภิกามุภิกุณังสมินติงวะนาง ทักขินัจจทิสังราชาวิรุลังโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสติโสพุตตาปิตสะภาโวอิทัมา นามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุณังสมินติงวนาปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรุปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตสะภาโวอิทัมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุณังสมินติงวนาอุตตรัจจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยาขานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตสะภาโวอิทัมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุณังสมินติงวนาปุริมะทิสังตัทระโถทักขิเนนะวิรุฬหะโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทระทัทละมานาอัทสุงวันเนกปิละทเวเตสันมายาวิโนทาสาอาคูวะจะนิกาสทามายากุเวทุเวเชทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปมัญโยเทวสุโตจะมาตลิงจิตเสโนจะคันธโพนะโลราชาชโนสัพโพอาคูปัจจสิโขเจวะติมพะลูสุวช ติมพะลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุพิโมทมานาภิกามุภิกุณาสมินติงวนาอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสัตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาตถาสาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปะคะสมินติงวนังเยลาคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธะจักขุเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตลาสุปนาอิติเตสะ นามังอภยันตถานาคานาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนังหาหิวาจาหิอุปวังหายันตานาคาสุปันนาสาระมะกังสุพุทธังชิตา ชิตาวชิราเถนะสุมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวะเสเต อิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติ จะ มะ เวปสุจิตติสุ เวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสห สัตตจะภลิปุตตานังสัพเพเวโลจะนามกาสันนังหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทุปาขโมสมโยธานิพันนันเตภิกขุนังสมินติงวะนางอาโปจะเทวาปฐวีจะเต จะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทาทากายาสพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมินติงวนาเวทุจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปุรคิตานักขันตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลากาวสูนังวสโวเสโทสักโกปาขะปุริทโทสัทเสเตธาทากายาสพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมินติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชาละมักขิสิขาลิวะอาริทกาจะโลชาจะอุมาปุวานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสะวันเอสิโนทัสเสเตธาทากายาสพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมนาอภิกาโมภิกุนังสมินติงวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาธิกาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหะโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตระทากายาสัพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมินติงวนาสุกากลุมมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอคาตคันยังหาปาโมขาอาคูเทววัจจคณาสทามัตตาหารัคชามิสกาจยัสสิโนธนยันอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตระทากายาสัพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต โมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมินติงวนาเขมิยาตุสิดา ยามากันทกาจยัสสิโนสัมพิตกายาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมิต อัฏฐาคูปะละนิมิตตาทัสเสเตทัทากายาสัพเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมินติงวนาสเทเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวานิโน สเทเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวานิโนนามันวะเยนะอาคันสุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชาติมัคคีลังโอคะติงนมนาสวังทะเขโมคะตลังนาถังจันทังวะอสิตาสิตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาขะสมินติงวนังสหสัพพมะโลกานังมหาพมะทิติทติอุปปันโนสุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวาสะวัตติโนเตสัจจะมัชโตอาคาหารโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกนังหสะมันทะยังเอถะ คันนะหัตถะทันทัถะราเคนะพันธะมันทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตถะโกจิตังอิติตถะมหาเสโนกนะหาเสนังอเปตยิปานินาตะละมหจะสลังกตวาเพละวังยะถาปะวุสโกเมโหธนยันโตสุวิชโกตถาโสปัจจุทา วัตติสังกุโทอาสยังวเสตัจจะสัพพังอภิยายะวะวะขิตวาจุกุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาลาคีหิปกามุงเนสัมโลมันปิอิชยงสัพเพวิชิสะวิชิตะคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรมกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรมะปะละเมสุลาสิทธิพมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรัคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะทินะทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลละนรชีชยะชัยยะคัมภีละสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะปูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุลคันโทชัยยะไคยะ คะชะคน นะตุลงสุกะละพุชงสีหะพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุ เสนาลีปุนะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสถาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารทินสถาชัยยะชัยยะมังกละรัตยาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะรักขเสสุละภุชะเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนทะคนาชัยยะชัยยะราชาทิราสารชัยชัยยะชัยยะปะทวิงหัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณะหะโกวิรูปโขจันทิมาละวิงอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะรุโนปิจะอะคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลตะทะ รัตถโกอัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะ เตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโสถี เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคะลังชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามารัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาสัพปโมทิตาชยะตถาธัมมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามารัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามารัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามารัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาสุปันนะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามารัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายามารัสสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชะยันโตโพธิยามูเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวัมตวังวิชโยโหหิชยันสุชยะมังคะเลอปราชิตปังรังเกสีเสปะทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอะขปโตปะโมทติสุนันคัตตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปะนิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลพันตันเตปทักขิเนเตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิลุหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงเถเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชินะสาธาชินะสาสนังทายากาจิยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเลปะวะสันตุวสังวสาวลากาโลกาจุปะทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวันเนอนากิอนากะบินเทกัสสะอาระเมตันตละโกภควาภิกขุอามาเตสิภิกขโวติพระทันตันเตพระเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพ สังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสาเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสาเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติ วิวารติ วิภาชติอุตานีกโรติ สัพเพ สังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติ วิวารติวิภาชติอุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภะคะวาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภันเทกรันตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปหินันตังอปตจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนังจะโยธัมมังตถาตถา ปัจจุบันนังจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะ นุละลูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่ง นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวัมวิหาริมาตปิง อโหรันตะมะทันติตัง ทันเวพันเทกลันโตติ สันโตอาจิคะเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่อย่างนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจกเวคณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขาร คือร่างกายจิตใจและรูปธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเกิดขึ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า เราว่าตัวตนของเรา อุทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามลิตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะ ปะริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจะนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันทังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุนชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับ ไปเตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตายอยู่มะรินสุจะมะริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวะหังมะริสามิเราก็จะตายอย่างนั้น เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอลถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกัมมังสเพหิพระเตหิกะตังปุยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมิงเถเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอายาติกาทุกสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอาจาริยุปชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพสามะตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลเตถะวิหารมันทะเลเถราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัมปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจะเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสักขยังทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมะทะลาจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโขวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิง สัมปาปุเนยามะธัมเมอะริยัปปะเวทิเตปะสัมนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวะสตุวุฒิภาวะ วุฒิภาวายายะ สัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอะอัตตะระชังนิจจังรักขติปุตตกังเอวัมธัมเมนะราชาโนปชารักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขา พยปัตตาจนิโสกะ ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอลตาวตาจะอัมเหสัพพตังปุยสัมปทังสัพเพเทวนุโมทันตุสัมภะสัมปติทิทิยาฐานังทัทันตุสัทธายะสีลักลักขันตุสัพพะทาภวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพานามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังเจยังพระลังอรหันตานังเจเตเชนะรักขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังเจยังพระลังอรหันตานังเจเตเชนะรักขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังเจยังพระลังอรหันตานันเจเตเชนะรักขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังเจยังพระลังอรหันตานันเจเตเชนะรักขันพานามิสัพพโส ด้วยอำนาจด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญนี้บุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมทั้งวัตถุมงคลที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ